ณ ศาลาของหุบเขาเชิงหยวนเฟิง ดูเหมือนว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับผู้เข้าร่วมในพิธีเทนชินที่กำลังจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ คือว่านะ พวกท่าน เทศกาลเทนชินที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ย ข้าก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้แค่ปีเดียว ก็เลยอยากจะขอคำชี้แนะกับพวกท่าน เทศกาลเทนชินน่ะก็คือเทศกาลที่จะจัดขึ้นในทุกๆปีของสำนักของเรา จะมีการยั่วยุของเส้นเลือดมังกร เพื่อที่จะให้กำเนิดสัตว์น้ำเป็นจำนวนมาก มากที่สุดนั้นก็คือที่ยอดเขาชานหลง แต่ว่านะโจหยวนในปีที่ผ่านมานะ แต่ว่านะโจหยวนปีที่ผ่านๆมานะพวกเราก็ได้รับสัตว์น้ำไม่มากเท่าไหร่นัก ปกตินะในทุกๆปีจะมีคนจากสำนักเจนไลเฟิงเข้ามาคอยช่วยพวกเรา แต่ว่านะ ปีนี้นะดูท่าว่าคงจะไม่มีแล้ว นั่นไงล่ะ เรียกหาทำไม มาแล้ว เอ๊ะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะมีคนไม่มากนะ เฮ้ย ดูไม่มีชีวิตชีวาเลยวะชายผู้นี้คือหัวหน้าของหุบเขาเจียนไลเฟิง ไปหลิงเซอร์ ดูเหมือนว่าเขานั้นจะเข้ามาบุกหุบเขาเชิงหยวนเฟิงของโจหยวน นี่ ไปหลิงเซอร์ เจ้าน่ะ คิดว่าหุบเขาเชิงหยวนเฟิงเป็นสถานที่เล่นอย่างนั้นเหรอ คิดจะเข้ามาก็เข้ามากันง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะ ใจเย็นๆก่อน ข้าน่ะ ก็แค่มาชี้แนะแนวทางให้พวกเจ้าก็เท่านั้น เจ้าน่ะ ต้องการจะพูดอะไร ข้าน่ะ ได้ยินมาว่า ปรมาจารย์เฉินใช้อำนาจของเขาบีบบังคับให้ปรมาจารย์ลู่หง ออกจากสำนักเฉินหยวนเฟิง มันทำให้ข้อตกลงที่ได้ทำกันไว้เมื่อก่อนหน้านั้นน่ะ ถูกถอดออก ตัวข้านะ ก็เลยมาขอให้น้องโจหยวน ช่วยเกลี้ยกล่อมปรมาจารย์เฉินให้หน่อย ก็เรื่องที่ตกลงกันไว้นะ หากว่าพวกเจ้าต้องการให้พวกข้าจากจินไลเฟิงช่วยแล้วก็ข้านะขอส่วนแบ่งจากครั้งนี้ ไม่เยอะไม่เยอะ ก็แค่5ส่วน จาก10ส่วนที่พวกเจ้าได้ เฮ้อเจ้าบ้าหรือยังไง ไม่น้อยอะไรกันล่ะ นี่มันครึ่งหนึ่งเลยนะ ใครมันจะไปยอมรับข้อตกลงแบบนี้วะ ไม่เอาไม่เอา ข้าเนี่ยถามน้องโจหยวน ไม่ได้ถามเจ้า แล้วเจ้าว่าไงล่ะ น้องโจหยวน ข้าเหรอ ข้ามีให้ท่านอยู่2ข้อนะ 1คือข้าไม่ตกลง 2ถ้าหากพวกท่านจะช่วยก็ช่วยได้ แต่ว่านะ พวกข้านะไม่ขอจ่ายให้กับเจียนไลเฟิงหรอก ฮึน่าแปลกดีนี่ เป็นแค่กระต่าย แต่ว่าไม่กลัวเสือ โจหยวน แม้ว่าเจ้าน่ะ จะเป็นหัวหน้าของหุบเขานี้ แต่ว่า เจ้าคิดจริงๆเหรอ ว่าฝีมือของเจ้าในตอนนี้น่ะ จะสามารถคุยแบบนี้กับข้าได้ ถ้าอย่างนั้นพี่ไปท่านกับข้าน่ะ มาลองสนุกกันหน่อยไหม นี่โจหยวน เจ้าน่ะไม่ต้องรีบร้อนมากหรอก เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวพี่ชายคนนี้ จะแสดงให้เจ้าได้เห็นเอง ว่าถึงแม้ตำแหน่งพวกเราจะเท่ากัน แต่ว่าฝีมือน่ะ มันห่างกันคนละชั้น ข้าไปละโจหยวน ไว้เจอกันที่งานเทศกาลเทนชิน โธ่นึกว่าจะเก่ง ไม่กล้านี่หว่าไปลิงเซอร์ นี่ พี่ไป ท่านนะจงรู้ไว้ซะ ว่าเชิงหยวนเฟิง ไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเจียนไลเฟิงในครั้งนี้ นี่พี่ไป ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่กระต่าย แต่ถ้ามันจนตอก มันก็สามารถกัดคนได้ นี่โจหยวน เจ้ารู้ไหม ว่าต่อให้กระต่ายมันดิ้นรนแค่ไหน สุดท้ายมันก็โดนจับมาทำเป็นอาหารอยู่ดี เดี๋ยวเจ้าจะได้รู้ โจหยวน ว่าการมาลองดีกับสำนักของข้า มันจะเป็นอย่างไร เจียนไลเฟิง ได้ ถ้าพวกเจ้าต้องการแบบนี้นะ เจ้าคิดว่าข้าโจหยวนผู้นี้จะกลัวพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ ศึกเทศกาลเทนชินจะเป็นอย่างไร เราต้องติดตามตอนต่อไป แต่ว่าตอนนี้เราไปพักกินข้าวกันก่อนนะครับ ตัดภาพกลับมายังคฤหาสน์ของโจหยวน พี่เหยาท่านกลับมาแล้ว นี่พี่เหยานั่งก่อนสิ โจหยวนทางนี้เจ้าน่ะ คิดจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ พูดมาเลยจะดีกว่ามั้ง <coughs> นี่พี่เหยาคือว่าท่านน่ะ สนใจงานเทศกาลเทนชินหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่าคำตอบที่โจหยวนได้นั้น จะคือการนั่งจ้องหน้าของพี่เหยาเหยา ท่านสนใจไหม พี่เหยาเหยา ข้าน่ะ ไม่สนใจหรอก <laughs> ข้าคิดไว้แล้ว ไม่เป็นไรหรอกพี่เหยาเหยา ถึงโจหยวนจะบอกว่าไม่เป็นอะไร แต่ดูเหมือนว่าเขานั้น จะกำลังอ้อนวอนเหยาเหยาอยู่ นี่โจหยวน ถึงแม้ว่าข้าจะไม่สนใจนะ แต่ยังไงซะครั้งนี้ข้าว่าข้าต้องได้ช่วยเจ้าแล้วแหละ แต่ว่าเจ้าน่ะ อย่าเพิ่งดีใจไป เอ๊ะ ท่านหมายความว่าอะไร พี่เหยาเหยา ที่ข้าน่ะ ไปช่วยเจ้าในครั้งนี้ เพราะกลัวว่าเจ้าจะรับมือกับเหล่านักบุญไม่ได้นะสิ แต่ว่านะ ถึงต่อให้ข้าไป ก็ใช่ว่าจะสามารถรับมือกับพวกเขาได้ คือว่าพี่เหยาเหยา น่าเสียดายที่พื้นที่ของสำนักนี้ส่วนมากเป็นมหาสมุทร ตัวข้านะอยากจะลองใช้พลังของตาประทับนี่ แต่ว่า มิเช่นนั้นข้านะ คงจะลองใช้พลังจากตาประทับศักดิ์สิทธิ์นี้ดู นี่พี่เหยาคือว่าข้าน่ะเกือบลืมไปเลย ท่านดูนี่สิ คือว่าข้าน่ะได้มาตอนที่เข้าไปคลายผนึกของหุบเขา ว่าแต่ว่ามันคืออะไรเหรอ พี่เหยาเหยา สิ่งนี้น่ะคือวัตถุดิบที่ใช้บ่มเพาะพลังจิตวิญญาณ หาได้ยากมากเลยนะโจหยวน สิ่งนี้น่ะสามารถดูดซับพลังจิตวิญญาณได้อย่างมากมายเลยแหละ นี่พี่เหยาเหยาถ้าเป็นอย่างท่านว่าข้าน่ะสามารถใช้สิ่งนี้เพื่อบ่มเพาะพลังวิญญาณของข้าได้หรือไม่ ได้สิโจหยวน แต่ว่านะ เดี๋ยวข้าจะนำมันไปปรับปรุงใหม่แล้วมามอบให้กับเจ้า แต่ว่าพลังของเจ้าในตอนนี้น่ะสามารถใช้ได้แค่หนึ่งส่วน ส่วนที่เหลือสองส่วนน่ะ เดี๋ยวข้าจะรับมันไว้เอง เอ๋นี่พี่เหยา แบบนี้น่ะ เรียกว่าปล้นข้าชัดๆเลยนี่ นี่โจหยวน เจ้าน่ะ เลิกพูดมากได้แล้ว รีบไปฝึกพลังปราณกายศักดิ์สิทธิ์กับผู้อาวุโสซวนได้แล้ว และแล้วโจหยวน ก็ได้มาฝึกพลังปราณกายศักดิ์สิทธิ์กับผู้อาวุโสซวน ตั้งแต่ที่ข้าเข้าสู่ขั้นกระดูกเงินนั้น ร่างกายของข้าแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่ตัวข้านั้นยังไปไม่ถึงขั้นที่สาม โลหิตสีทองเลย นี่เจ้าหนู อย่าเพิ่งคิดฟุ้งซ่าน เจ้าควรเป็นไปตามขั้นตอน ปราณกายศักดิ์สิทธิ์นะ การจะเข้าสู่ขอบเขตขั้นที่สาม โลหิตสีทองนั้นมันไม่ง่ายอย่างที่เจ้าคิดหรอก เอ๊ะ ผู้อาวุโสสวน คือว่าข้าน่ะมีเรื่องอยากปรึกษา คือว่าข้าน่ะอยากจะรู้จักเกี่ยวกับศิลปะ จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไทซวน เฮ้ย นี่เจ้าหนูสำหรับสิ่งนี้น่ะ เจ้าไปหาเฉินไทหยวนสิ นี่ผู้อาวุโสสวน ในเมื่อท่านรู้อยู่แล้วถ้างั้นท่านช่วยสอนข้าหน่อยสิ ไม่หรอกข้าไม่สอนเจ้าหรอก เจ้าไปหาเฉินไทหยวนซะ นี่ผู้อาวุโสข้าน่ะ อุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อที่จะคลายผนึกของหุบเขาเลยนะ น้อย เจ้า เฮ้ย ข้าละยอมในความตื้อของเจ้าเสียจริง เจ้านะเคยได้ยินเทคนิคจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ล่ะ จุดพื้นฐานที่สุดของศิลปะจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไทซวน คือการควบแน่น ผลึกวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในร่างกาย ในการกลั่นกรอง จิตวิญญาณของวิชานี้นะ เจ้านะต้องใช้วิญญาณของสัตว์ร้ายจำนวน 19 ตัว แต่สิ่งที่ยากนะคือการทำให้วิญญาณของอสูรนั้น รวมตัวกันเป็นผลึกให้ได้ ถ้าเป็นแบบนี้ มันน่าจะคล้ายกับวิชาก้าวมังกรของข้าเลยนี่ อธิบายไป เดี๋ยวเจ้าจะไม่เข้าใจ เอานี่ นี่คือจิตวิญญาณของอสูรระดับสอง เจ้า เอาไปลองก่อน แบบนี้นะก็ดีเลยสิ ผู้อาวุโสซวน โจหยวนเขาจะเริ่มลองเรียนวิชานี้ โดยการรวมวิญญาณทั้งสองนี้ให้เป็นผลึกเดียวกัน ในการทดลองของโจหยวนในครั้งแรกนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถทำได้สำเร็จ วิญญาณอสูรทั้งสองนั้น ได้เข้าปะทะกัน และได้แตกสลายหายไป เฮ้ย นี่โจหยวน ขนาดวิญญาณอสูรระดับสอง เจ้านั้นยังทำไม่สำเร็จ เจ้านะรู้หรือไม่ว่าวิชาจิตวิญญาณอสูรศักดิ์สิทธิ์นั้น ต้องใช้อสูรระดับ 5 เท่านั้น ด้วยความสามารถของเจ้าในตอนนี้นะอย่างมากก็น่าจะพอทำได้แค่ ปลูกจิตวิญญาณผลึกอสูรระดับต่ำเท่านั้น ผู้อาวุโสซวน จิตวิญญาณอสูรระดับนั้นนะมันน่าจะหาได้ไม่ง่ายนะ อย่าเพิ่งกังวลไปเลย เจ้าหนู หากว่าเจ้าต้องการนะ วัตถุดิบเหล่านี้หาไม่ยากเลย ที่เชิงหยวนเฟิงแห่งนี้ มา ตามข้ามา เดี๋ยวข้านะจะพาเจ้าไปหาวัตถุดิบเหล่านี้เอง แล้วอย่ามาหาว่าข้าใจร้ายทีหลังล่ะ <laughs> ขอบคุณ ผู้อาวุโสซวน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบุตรแห่งเทพเจ้าหลงหยวน ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เนื้อหาแปลออกมาแล้วอาจจะฟังแบบไม่เข้าใจสักเท่าไหร่ คือมันแปลแล้วมันไม่ได้ความหมายเลยครับ ผมก็งงเหมือนกันครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับโจหยวนนะครับ ผมจะลงไว้ประมาณ 3 วันแล้วผมจะปิดการมองเห็นไว้นะครับผม ยังไงก็เพื่อนๆก็รีบมาดูก่อนครบ 3 วันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ